สวัสดีค่ะ มาพบกับโอปอชาแนลนะคะ เรามีแขกรับเชิญวันนี้ ให้ถ่ายให้เวลาโหมด ให้เวลาโหวตประมาณเอ่อห้านาทีก็แล้วกัน
หนึ่ง
ไม่เอาอีกกว่าสองนาทีดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนับไม่ถูกแล้ว
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ ครบแล้ว
นั่นมันหนึ่งนาทีนะ
หนึ่งนาทีนะคะ ให้เวลาโหวตนะคะ อ่ะ อีกสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์อ่ะโหวตได้แล้วนะ แล้วแขกรับเชิญมาค่ะ แขกรับเชิญมาค่ะ
แป๊บหนึ่ง
แขกรับเชิญเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นะคะ สงสัยพรุ่งนี้ถึงจะมานะคะ
ใช่
อันนั้นเครื่องออฟฟิศป๊าป๊าเปล่า
เดี๋ยวค่อยลบออกก็ได้
มันจะเต็มมาดิลูก
ก็ลบออกไง คือแบบนานมากเลยกว่าจะมา นี่นะ นี่ ช่อง อาร์ ไอ Channel ทุกคน เขาเป็นเขาเป็นญาติกับหนูนะคะ เขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
สายเลือดเดียวกัน
ใช่ค่ะ สายเลือดเดียวกันด้วย เพราะว่า เพราะว่าคือ ยายย่าของพี่ ไอแพด นะคะ เป็นน้องของยายพี่ ครอบครัวนี้มีทั้งหมดเก้าคนอะที่เป็นลูกของแม่ของยายพี่อะคือมีน้องประมาณแปดคนอะรวมยายพี่ด้วยก็เป็นแบบแปดคนอะเออแล้วก็แล้วก็เออย่าพี่ ไอแพด เป็นคนที่สี่เนาะพี่เนาะ
อืม
อย่าลืมไปติดตามช่องพี่เขานะคะ
ใช่ฮะผมกลายเป็นผู้ชายแล้วฮะ
โอ้โห อย่าแอบเลย
ผมยาวมากไม่ชอบผมเลยใครขาวกว่า
แค่ขาวก็ได้
คนที่ไปอยู่ในเมืองน่ะดำกว่า
อันนี้คือเรากลับมาบ้านยายนะทุกคน เราก็เลย อ่ะ ให้พี่ให้ทำความรู้จักกับพี่แพทก่อนเดี๋ยวพี่ไปข้างนอกก่อน
ฮัลโหล
ไปเสริมสวยเหรอ
เปล่า
ทำไมเห็นทาแป้งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเราก็จะไปเสริมสวยเช่นกัน แต่ว่าโอปอมาก่อน ปอ เดี๋ยวทาให้ มา
จะทาดี
เดี๋ยวทาให้
จะนอนแล้วไม่ทาลิปนะลูก
ทาด้วยทาด้วย
ทาลิปมัน
อืม สวยเหมือนกันนะเนี่ย แหวะ ใครอยากเห็นกระต่ายก็บอกในคอมเมนต์โอปอก็ได้ โอเคนะคะ เพราะเราก็จะ ถ่ายคลิปกระต่ายให้ดูนะ เพราะว่าเราเลี้ยงกระต่ายอยู่ เรานี่แหละ ไม่ใช่โอปอนะ เรานี่แหละ ปอ หน้าขาวเป็นผีแล้วนะ หน้าขาวเป็นผี วันนี้เราจะมาทำอะไรนะหรอ เราก็จะมานอนกับโอปอ พี่โอปอชาแนล เราต้องเรียกว่าน้องโอปอชาแนล คนอื่นเรียกว่าพี่ แล้วเราอะ
เฮ้
เรียกว่าน้อง
ผีมาแล้ว
น้องโอปอชาแนล โอ้โห น่ากลัวจัง บอกเลยว่าฉันจะทาให้ บอกเลยว่าฉันจะทาให้ อ่ะลุกไม่ได้ทับแขน
เราชอบเล่นกันแบบนี้นะคะ ผีมาแล้ว ผีปากแดง บายบายแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราต้องรีวิวห้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีวิวดีกว่าคลิปรอตอนต่อไปนะฮะ ก็จะตอนดึกๆแบบนี้แหละ ตอนต่อไปก็จะมารีวิวห้อง
พร้อมกับผีมารีวิว
อ่า
ของพี่เหมือนกันไหม
เดี๋ยวเราคิดว่าเราคุยกับทุกคนดีกว่า
อ่ะวันนี้จะมา คิว แอนด์ เอ กันเอาไหม เดี๋ยวถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ก็ได้ น้อยๆหน่อยเนาะ เพราะเรานานไม่ไหว
ทุย บ้าหรือเปล่า
หนึ่งร้อยไลค์นะคะ
แค่สิบไลค์ก็พอ
สิบไลค์นะคะจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ แต่ทุกคนต้องคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์แล้วถามนะคะโอเคไหมคะ
แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ช่องพี่ แต่ว่าช่องพี่คอมเมนต์ได้ไหม
ไม่รู้คอมเมนต์ได้ทุกคลิปแหละแต่ว่าก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็จะให้ถามพี่ด้วยเลยนะคะพี่ ไอแพด เลย
แล้วก็ ใครอยากดูกระต่ายก็กดไลค์ให้เยอะๆและคอมเมนต์
ใช
บอกด้วยนะจ๊ะว่ากดไลค์ไปกี่ไลค์แล้วนะจ๊ะ
่ โอ้โห
ล้อเล่นยังไม่ลาหรอก
ยังไม่ลา
ลาอาตมา
อืม
ตาย โอปอไปไหนไม่ได้แล้ว จับได้แล้วอุ๊ย
เออเอาไม่ขึ้น เออเออ
อันนี้เราไม่ได้ขึ้นเลยนะทุกคน
เอาขึ้นแล้วตาย ตายไปเลย
เออเราไม่ได้ขึ้นนะ
ไม่ช่วยละ
พี่แพทเอาเราขึ้นนะ
อ๋อ
ขอขอข้าหน่อยมันร้อน
ฉันก็ร้อนเหมือนกันเนี่ยทรงผมฉันไม่สวย
ไปขอยายแก
นี่นะคะเดี๋ยวพาทัวร์บ้าน พาทัวร์ห้อง
เดี๋ยวเราทัวร์ห้องคลิปต่อไปแต่ต้องกดไลค์ให้ หนึ่งไลค์ก็ได้อะว่าแต่กดนะจ๊ะ
เออแมน
แต่เราลงวันนี้ คนดูเดือนหน้า
เออ
ไป เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไป
เดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะทุกคน
บ๊ายบาย